สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เอาสมุดมาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมี Planner ของมูจิค่ะ แล้วก็สองเล่มนี้เนี่ยเป็นสมุดของเกาหลีนะคะ ซึ่งเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใน B2S ค่ะ ก็เริ่มกันที่เล่มแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเล่มนี้เลย เป็น Planner นะคะ ไซส์ B6 ของมูจิค่ะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปกเนี่ยเขามีให้เลือก สาม สี สีขาว สีแดง สีดำนะคะ ก้าวก็เลือกสีขาวมาเนาะ แล้วก็ไซส์ B6 เนี่ยถนัดมือดีค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาจะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยาวไปจนถึงเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นปฏิทินแบบตารางนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย พอสิ้นสุดปฏิทินแบบตารางแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มเป็นแบบ weekly นะคะ นี่สิ้นสุดที่เดือนมกราปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเริ่มเป็น weekly นะคะ weekly ก็เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จริงๆ ถ้าดูตามนี้เนี่ยจะเป็นสิ้นเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีสายคั่นหน้าให้หนึ่งเส้นค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นกระดาษแบบ Grid นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด แผ่นได้ค่ะ เป็นกระดาษ Grid แบบนี้นะคะ ก็เป็นปกแบบพลาสติกอะค่ะ แต่ว่าค่อนข้างดีมากๆนะคะ ไม่ลื่น แล้วก็เป็นสีแบบแมตต์ๆด้วยนะคะ ก็ดูมินิมอลไปอีกแบบ <laughs> ต่อไปก็เป็นเล่มนี้ก่อนเลย เล่มนี้เนี่ย ชื่อยี่ห้อนะคะ เขามีเขียนด้านหลังค่ะ โรปาโมด้านะคะ ของเกาหลีค่ะ ราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นไซส์ เอ ห้า ค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะมีบอกนะว่า อ่า เป็น Time Manager นะคะ ซึ่งด้านตรงนี้เนี่ย เขามีให้เลือกด้วยนะว่าจะเป็นสีกาแฟแบบนี้ก็ได้ สีเขียว สีม่วงอะไรก็มีนะคะ แต่ก้าวชอบสีนี้นะคะ ก็เลยเอาสีนี้มา แล้วก็ด้านในนะคะ เขาก็จะมีเวลากำ- กำกับมาให้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เล่มนี้ก้าวชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ ยังไม่ได้ใช้นะคะ ให้เขียนวันเดือนปี แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำก็ได้นะคะ มีเมโม จะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งเล่มเลยค่ะ ทุกหน้านะคะ ก็ที่ก้าวชอบเล่มนี้เลยก็คือตรงขอบเขาตรงนี้ค่ะ มันเป็นแบบมนๆนะ ตรงนี้อาจจะมีแบบเหลี่ยมๆบ้าง แต่ตรงนี้จะมนค่ะ ก็หยิบจับใช้ถนัดมือดีนะคะ อันนี้ก้าวซื้อจากที่ B2S แต่จำไม่ได้ว่า B2S สาขาอะไรนะคะ เล่มนี้ดีเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดการเวลาของตัวเอง วางแผนตัวเองแบบเวลานะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะเล่มนี้ กระดาษก็ดีนะคะ ถัดมาเล่มสุดท้ายนะคะ เล่มนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นไซส์ เอ ห้า กระดาษแบบ Grid นะคะ แบบ อ่า สามมิลนะคะ ก็คือ ก็คือความกว้างของเส้นนะคะ เส้นเขาจะเล็กๆนะคะ ยี่ห้อเดียวกันค่ะ โรปาโมด้านะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ปกเขาก็มีให้เลือกหลายสีนะคะ สีจะโทนๆแบบอย่างเงี้ยเลย สีฟ้าอ่อน ชมพูอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ เล่มนี้ก็น่าเอามาจดไดอารี่นะคะ แต่ก้าวอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกัน <laughs> เหมือนซื้อมาเก็บเลยนะคะ ก็มีมาแนะนำกันแค่นี้ค่ะทุกคน แต่ว่า Planner ของมูจิเล่มนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ใช้แน่นอนนะคะ ส่วนสองเล่มนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ที่ซื้อมาเพราะว่ามันดูน่าใช้นะคะ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งก็อาจจะได้ใช้ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ